อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กิจพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ กิจพลเดชวิสัยนะครับ ก็ตอนนี้มีข่าวเรื่องของยอน ออกมานะครับ หลายคนก็งงๆว่ายอนนี่คือใคร ยอนบูรณหิรัญนะครับ เขาเป็นโค้ชนะ เขาเป็นคนที่เป็นยูทูบเบอร์คนแรกๆของประเทศไทย ที่ดังมากๆมียอนมีขุนเขาแล้วก็มีหลายต่อหลายคน เขาจะออกมาพูดถึงเรื่องราวของการดำเนินชีวิต เป็นช่วงสั้นๆ ไม่กี่นาที แต่คำพูดคำคมต่างๆนั้นมันมีความหมาย แล้วก็ทำให้เขาโด่งดัง มีผู้ติดตามเป็นล้านๆคน จนวันหนึ่ง ไม่รู้อะไรบางตา เขาก็ไปร่วมงาน เกี่ยวกับปลูกป่าทำนองเนี่ย แล้ววันนั้นก็มี ลุงป้อม เป็นประธาน ตอนนั้นอยู่ในรัฐบาลของคสช.ไม่ใช่รัฐบาลชุดสองนะรัฐบาลชุดหนึ่ง ประยุทธ์หนึ่ง แล้วเขาก็ออกมา ประชมชื่นชม ลุงป้อม ว่าลุงป้อมเป็นคนดีเราอย่าไปดู อย่าไปเชื่อที่ฟังมาอย่าไปอะไรทำนองนี้ก็มาชม เท่านั้นแหละครับทัวร์ลง ทัวร์ลงไม่ลงธรรมดาครับสาวสาวไปลึกๆๆๆคือคนไม่ชอบลุงป้อมมาคนเกลียดลุงป้อมเพราะลุงป้อมมาจาก แกไม่ได้เป็นคนรัฐประหารเองแต่เขาก็เหมารวมอ่ะแกว่ามาจากการรัฐประหารจริงๆลุงตู่เป็นคนรัฐประหารแล้วก็เชิญลุงป้อมมาร่วม รัฐบาลเท่านั้นเอง ก็กระแสก็ ไปลงที่ยอนออกมาแก้ตัวออกมาขอโทษก็แล้วอะไรก็แล้วปรากฏว่า สังคมโซเชียลไม่ยอม ไปค้น จน พบกับความผิดที่ฌอนได้ทำ ก็คือเขา ไปขอบริจาคครับ บริจาคเรื่องอะไรบริจาคเรื่อง ปลูกป่า คือเขาออกมาบอกว่า เงินที่ได้รับการจากการบริจาคอ่ะ แปดแสนกว่าบาท พอสื่อสังคมโซเชียลได้ยินคำว่าแปดแสนกว่าบาทไว้เป็นไปได้ยังไงวะ ไม่น่าเป็นไปได้เพราะมีผู้ติดตามหลายล้านคน แล้วบอกได้แปดแสนกว่าบาทแล้วเขาก็มาแก้ตัวว่าไม่ใช่ ไอ้แปดแสนกว่าบาทเป็นค่าใช้จ่ายจริงๆได้ล้านกว่าบาทแต่คนเขาก็ไม่เชื่อแล้วนะครับ แล้วจนไอ้พวก ไฟป่า ไอ้พวกที่ดับไฟป่า ก็ออกมาบอกว่าไม่เคยได้รับเงินจากยอน แม้แต่บาทเดียวอ้าวมันก็เริ่มเป็นเรื่องราวใหญ่โตก็มีการไปแจ้งความกัน นะครับ จนวันนี้ อัยการ จังหวัดนนทบุรี ก็มีคำสั่งสั่งฟ้องฌอน บูรณหิรัญ ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ที่ได้เปิดรับบริจาคเงินเพื่อนำไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่เชียงใหม่ สามปีที่แล้ว นะ โดยมีผู้เสียหาย เป็นประชาชนน่ะ ได้รวมตัวกัน กล่าวหาจร ปรากฏว่า ก็หลังจากที่มีสืบ มี ขั้นตอนของอัยการนะ หาข้อมูลหาหลักฐานอะไรเรียบร้อยแล้วตำรวจก็ส่งสำนวนมาก็มาดูเรียบร้อยว่า มีความผิด คือมีมูลอ่ะไม่ใช่มีความผิดมีมูลอ่ะ มีมูลก็อัยการก็สั่งฟ้อง คือมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเราโดนแจ้งความโดนข้อกล่าวหาโดนแจ้งความที่ตำรวจหรือแจ้งความ ที่ไหนก็ตามและเรื่องมันต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ตำรวจเขาก็จะรับ การแจ้งความรับคนที่ร้องเรียนนะมาแจ้งความ แจ้งความเราสมมติแจ้งความผม มีคนไปแจ้งความอย่างอัจฉริยะครับไปแจ้งความผมหาผมหมิ่นประมาทเรายกตัวอย่างง่ายๆตำรวจเขาก็รวบรวมหลักฐาน เขาเรียกเราไปสอบก่อนตำรวจก็จะมี โทรศัพท์มาหาเรา นะแล้วก็มีหนังสือให้เราไปเจอที่โรงพัก วันเวลา เราก็ไปถึงไปถึงตำรวจเขาก็ ก็บอกเราว่าเนี่ย คุณอัจฉริยะก็มาแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์นี่อย่างนี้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  ตำรวจเขาอ่านให้เราฟัง แล้วก็ก็ถามเราว่า ว่า จะยอมรับ ยอมรับผิดไหม ก็อยู่ที่เรา ถ้าเรายอมรับผิดก็บอกว่าโอเคยอมรับผมผิดผมผมไปว่าเขาเอง หรือไม่ยอมรับผิดผมก็ขอสู้คดีก็มีสองอัน ตำรวจก็จะทำสำนวนไป ส่งไปที่อัยการ อัยการก็จะดูสำนวนของตำรวจแล้วก็ดูหลักฐาน ต่างๆ ที่ทางอัจฉริยะ เขาส่งให้ตำรวจดูดูดู ถ้าอัยการเขาเห็นว่ามีมูลเขาก็จะส่งฟ้องศาล ถ้าเขาเห็นไม่มีมูลก็จะยกคำร้อง กรณีถ้าเรารับสารภาพ อัยการเขาก็จะส่งต่อไปที่ศาลเลยมันก็ง่ายไปศาลปุ๊บก็ไปวันเดียวรับสารภาพศาลก็จะตัดสิน จะปรับเท่าไหร่จะจำคุกเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเราไม่รับสารภาพศาลเขาจะมีการสืบพยาน นัดแรกก่อนเขาศาลก็จะถามเราก่อน ว่า ว่ายังไงคดีนี้ ถ้าเรารับสารภาพก็จบศาลเขาก็จะตัดสินเลยนัดตัดสินเลยแต่ถ้า เราสู้คดี ศาลก็จะนัดไปอีก อีกนัดหนึ่งเป็นการสืบพยาน พอนัดสืบพยานเราก็มีพยานกี่ปากทางโจทก์ก็มีพยานกี่ปากก็ไปให้ศาลนัดสืบพยาน ศาลก็จะไต่สวนเรียบร้อยอัยการมีทนายเรียบร้อยหลังจากนั้น เสร็จจะกี่ปากก็ตาม ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆมีหลายปากก็หลายหลายหนแต่คดีเล็กๆก็หนเดียวจบ หลังจากนั้นศาลก็จะนัดฟังคำพิพากษา ก็เท่านั้นเอง นะครับแต่ตอนที่อัยการ เห็นสั่งฟ้อง นะ อย่างคุณยอนเนี่ยพออัยการสั่งฟ้องยอนก็ต้องประกันตัว ประกันตัวออกมายอนก็จะถูกจับ ไปไว้ใต้ถุนศาลเป็นห้องขังใต้ถุนศาล รอประกันตัว ก็ดูซิ ศาลจะอนุญาตให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน ให้ประกันก็ประกันตัวออกมาถ้าไม่ประกันรถ ราชทัณฑ์ก็รออยู่พอสี่โมง สี่สี่โมงครึ่ง สี่โมงสี่โมงครึ่งเนี่ยก็จะขึ้นรถ ของราชทัณฑ์ไปคุก ก็ตามถ้าประกันตัวไม่ทันก็ไปตามประกันตัวที่คุก ถ้า ศาลไม่ให้ประกันอีกก็ไม่ได้ประกันก็ติดคุกยาวติดคุกยาวเหมือนกับกรณี Forex สาม ดี กรณีพิงกี้ กรณีดีเจแมนศาลไม่ประกันตัวก็ติดคุกยาว รอ นะเหมือนกับ กำนันนกเนี่ยศาลไม่ประกันตัวก็ติดคุกยาวรอ รอรอขั้นตอนของการดำเนินการทางทางกฎหมายทางยุติธรรม ก็เท่านั้นแหละครับเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ ก็คือสรุปแล้ว อัยการก็เห็นว่ามีมูล เข้าข่ายความผิด จริงนะครับก็มีฉ้อโกงคือฉ้อโกงก็คือไปขอรับบริจาค แล้วได้เงินมาแล้ว ไม่ เอาไปทำตามที่พูด โดนเรี่ยไรโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต ก็โดนแต่เรี่ยไรไม่ขออนุญาตไปข้อหานิดหน่อย เท่านั้นเอง ก็จะโดน แบบนี้จริงๆแล้วผมก็ว่า ไม่น่าจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรนะฌอนเขาก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตาย ไม่ได้ ไปทำ ไปโกง แชร์ลูกโซ่ เขาก็ไม่ได้ ไปทำอะไรก็เป็นแต่ฉ้อโกงเงินบริจาค นะครับ ก็น่าจะหลักล้าน เท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เขาโดนลงโทษไป สองสาม ปีที่ผ่านมา เขาเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังมีชื่อเสียง มีคนตามเยอะๆพอตามเยอะเขาก็สามารถทำธุรกิจได้ขายของนู่นขายของนี่จัดคอร์สอบรม เกี่ยวกับพลังชีวิตอะไรทำนองนี้ ก็สรุปคือว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เขาทำมาก็เหมือนกับลวงโลกอะครับ เพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้ มีอุดมการณ์ไม่ได้มีแนวคิดจริงๆ และฌอนนี่เขา เขาเขาอ่านภาษาอังกฤษได้เขาก็จะไปดูหนังสือตำราภาษาอังกฤษพวกบทความ คำคมคารมรักต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วเขาก็ เหมือนกับเป็นความคิดของตัวเองก็เรียกว่า บิวจนเป็นของตัวเองแล้วก็พูด คือสิ่งที่พูด จากตำราสิ่งที่พูดจากการเขียนบันทึกสิ่งที่พูด ออกมานั้น มันไม่ได้ออกมาจากใจมันไม่ได้ปฏิบัติเอง มันก็เป็นการลวงโลก บอกให้เขาทำตัวอย่างนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าบอกเขาทำตัวอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ตัวเองอ่ะยังโกงเขา ขอบริจาคแล้วไม่ไปจ่าย ไปอะไรทำนองนี้มันก็คือการลวงโลกชนิดหนึ่งชื่อเสียงก็ตกลงตกลงตกลงจน ไม่มีใครฟัง แล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะกลับมาอีกแล้ว บางครั้งการทำผิดครั้งเดียวมันก็เกินพอ เราเคยจะเคยได้ยินคำว่า ครั้งเดียวก็เกินพอเอาจริงๆ พลาดแล้วพลาดเลย จะกลับมาเหมือนเดิมยากมาก แต่ก็ยังดีไม่เหมือนไอ้กำนันนกไอ้นั่นพลาดแล้วพลาดเลยติดคุกติดตารางที่พายวายป่วงกันหมด รวมทั้งตระกูล พ่อแม่ เครือญาติ ก็จะโดนหางเลขกันไปหมดเลย นั่นแหละครับ สิ่งที่ พวกเราสมควรจะทำอย่างยิ่งก็คือว่า อย่าไปคดโกงใครอย่าไปทำร้ายใคร ยอมอดยอมจน ดีกว่า ค่อยๆไปค่อยๆไปตอนนี้ชีวิตเราก็แค่ มีอาหารกินครบสามมื้อ ได้มีเพศสัมพันธ์แก่แล้วก็ไม่ต้องมี มีที่หลับที่นอน นะ มีสุขภาพที่ดีเจ็บป่วยบ้าง เป็นครั้งคราว แล้วก็ได้ทำงาน จะตำแหน่งอะไรก็ช่าง แค่นี้นะครับ ไม่ได้นอนหลับ ก็แค่นะครับชีวิตมันมีเท่านี้จริงๆนะ ใฝ่หาความสุข กับชีวิต ที่เราไม่ต้องไปคดโกงใครไม่ต้องไปตอหลดตอแหลใครไม่ต้องไปลงโลก มันก็จะเป็นความชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริงจริงๆครับ ก็ลองดูซิว่าตกลงฌอน บูรณหิรัญจะเป็นอย่างที่ผมชอบเขานะเวลาเขาพูดคำคมเสร็จปุ๊บเขาก็บอกผมฌอน บูรณหิรัญโอ้โหโคตรเท่ นะใส่เสื้อคอกลมโคตรเท่จริงๆ นะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม สำหรับท่านมีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะ การงานการเงินครอบครัวความรักมันติดขัดไม่สำเร็จสักที มาอ่านหนังสือของผมครับผมบรรจงแต่งขึ้นมาชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับ ผมขายในราคาได้ประสองร้อยเก้าสิบบาทเงินที่ได้เอาไปเข้ากองทุนอิสรพลนะครับช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสช่วยเหลือ หมาเร่ร่อนนะครับและเงินส่วนหนึ่งก็มาปรับภูมิทัศน์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับผม วันนี้เวลา ยี่สิบสามจุดสาม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีผมจะทำพิธีสวดขอพรองค์พระพิฆเนศเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของพระพิฆเนศท่าน ลงมา ที่โลกมนุษย์เพื่อจะให้พรกับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาท่านนะครับ วันนี้ครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทาง ไลน์ ทางโทรศัพท์ เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์นั้นเบอร์เดียวกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดราชบูรณะ นะครับด้านซ้ายคือเจดีย์พันปีด้านหลังก็คือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน